สำหรับการเจาะลึกในวันนี้ เราจะมาสำรวจแนวคิดของคนคนหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกการเงินยุคไหนเลยก็ว่าได้ เขาคือชายผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เรามองมูลค่าของธุรกิจไปเลย Aswath Damodaran
เขามีฉายาในแวดวงการเงินนะครับ ว่ากันว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการประเมินมูลค่า หรือ the Dean of Valuation โอ้โห แค่ฉายาก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ มันก็เลยเกิดคำถามตามมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ เขาคือใครกัน แล้วทำไมแนวคิดของเขาถึงได้สำคัญขนาดนั้น
คือต้องบอกว่าประวัติของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ดาโมดารันเป็นศาสตราจารย์ด้านการเงินที่ NYU Stern School of Business นะครับ แล้วก็เป็นคนเขียนตำราการเงินเล่มสำคัญสำคัญที่ใช้กันทั่วโลกเลย แต่จุดที่ทำให้เขาโดดเด่นมากๆเลยก็คือ ความตั้งใจของเขาที่อยากจะแบ่งปันความรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนหรือข้อมูลต่างๆ เขาเปิดให้ทุกคนเข้าถึงได้ฟรีๆเลย เอาละครับ หัวใจสำคัญในปรัชญาของดาโมดารันเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้เลย เขาเชื่อว่าการประเมินมูลค่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การกดเครื่องคิดเลข ไม่ใช่แค่ศาสตร์ที่มันแห้งๆนะครับ แต่มันคืองานฝีมือที่ต้องอาศัยการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างศาสตร์ หรือก็คือพวกตัวเลขต่างๆ กับศิลป์ซึ่งก็คือเรื่องเล่าของธุรกิจนั้นๆ นั่นเอง งั้นเรามาเริ่มกันที่บทเรียนสำคัญบทแรกในแนวคิดของเขากันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของเรื่องเล่าและตัวเลขนี่แหละครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ มันเหมือนกับว่ามี 2 ส่วนประกอบที่ขาดกันไปไม่ได้เลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือเรื่องเล่า ซึ่งก็คือวิสัยทัศน์ คือความเป็นไปได้ของธุรกิจ ส่วนอีกฝั่งก็คือตัวเลข ก็คือโมเดล คือข้อมูลที่เราเอามาใช้พิสูจน์ความเป็นไปได้เหล่านั้น ซึ่งการประเมินมูลค่าที่ดีเนี่ยจะต้องมี 2 อย่างนี้ไปด้วยกันเสมอ
และนี่ก็คือคำพูดที่คมคายมากๆของดาโมดารันครับ เขาเตือนเราเสมอเลยนะว่า ถ้าเรามีแต่เรื่องเล่าที่สวยหรูมากๆ แต่ไม่มีตัวเลขอะไรมายืนยันเลย มันก็เป็นได้แค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีแต่ตัวเลขเต็มไปหมดในไฟล์ Excel แต่ไม่มีเรื่องเล่าที่น่าเชื่อถือมาอธิบายเลย การประเมินมูลค่านั้นมันก็จะแห้งแล้ง แล้วก็ไร้ชีวิตชีวาไปเลยครับ
อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกถึงตัวอย่างของเทสลาดูนะครับ คือเรื่องเล่าของเทสลาเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นบริษัทรถยนต์ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่มันขยายไปถึงการเป็นบริษัทพลังงาน เป็นผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งเรื่องเล่าที่มันยิ่งใหญ่นี่แหละ ที่จะต้องถูกแปลออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ในโมเดลทางการเงิน เพื่อทดสอบว่า เฮ้ย มันสมเหตุสมผลจริงหรือเปล่า
โอเคครับ มาต่อกันที่บทเรียนสำคัญบทที่ 2 กันเลย ซึ่งอันนี้เป็นความแตกต่างที่นักลงทุนหลาย ๆ คนมักจะสับสนกันอยู่บ่อย ๆ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างมูลค่ากับราคาครับ
สไลด์นี้อธิบายความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ มูลค่าหรือ value เนี่ย มันคือคุณค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้น ๆ ที่เราต้องลงมือคำนวณออกมาจากปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ส่วนราคาหรือ price มันคือสิ่งที่เราเห็นบนกระดานหุ้น ซึ่งถูกกำหนดจากอุปสงค์อุปทานของตลาดณเวลานั้นๆ เห็นไหมครับว่ามันเป็นคนละเรื่องกันเลย แล้วทำไมเราต้องแยกสองอย่างนี้ออกจากกันให้ได้ด้วยล่ะ คำตอบง่ายๆเลยครับ ก็เพราะว่าโอกาสของนักลงทุนน่ะมันซ่อนอยู่ตรงช่องว่างระหว่างสองสิ่งนี้นี่เอง คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มูลค่าที่เราคำนวณออกมาได้ มันสูงกว่าราคาที่ซื้อขายกันในตลาดมากๆ นั่นแหละครับ คือโอกาสทอง ดาโมดารันยังขยายความต่อไปอีกนะครับ เขาแยกกระบวนการของการประเมินมูลค่าหรือ valuation ออกจากกิจกรรมของการตั้งราคาหรือ pricing คือ valuation เนี่ยมันคือการพยายามตอบคำถามว่า ของชิ้นนี้มันมีค่าเท่าไหร่กันแน่ โดยอาจจะเน้นใช้โมเดลกระแสเงินสดหรือ DCF ส่วน pricing เนี่ยมันคือการตอบคำถามว่า คนอื่นเขาจ่ายสำหรับของที่คล้ายๆกันเนี่ยเท่าไหร่ โดยไปดูจากค่า PE หรือ PBV และนี่คือข้อสังเกตที่ต้องบอกว่าเฉียบขาดมากๆของเขาครับ คนส่วนใหญ่ในตลาดที่บอกว่าตัวเองกำลังทำ valuation อยู่นั้นน่ะ จริง ๆ แล้วแค่กำลังทำ pricing คือดูว่าคนอื่นจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ทำตามๆกันไป โดยที่ไม่ได้พยายามค้นหามูลค่าที่แท้จริงของมันเลยด้วยซ้ำ มาถึงบทเรียนที่ 3 กันแล้วครับ ซึ่งบทเรียนนี้จะเปลี่ยนจากเรื่องของการคำนวณ ไปสู่เรื่องของทัศนคติที่สำคัญมากๆในการลงทุนครับ คำถามนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกของนักลงทุนเลยนะครับ ก็ในเมื่อเราไม่มีทางคาดเดาอนาคตได้แบบเป๊ะๆ แล้วเราจะไปเชื่อตัวเลขมูลค่าที่เราคำนวณออกมาได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ คำตอบของดโมดารันเนี่ยทั้งตรงไปตรงมา แล้วก็เหมือนกับปลดปล่อยเราจากความคาดหวังผิดๆเลยครับ เขาบอกชัดเจนเลยว่า การประเมินมูลค่าที่แม่นยำเป๊ะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ใครก็ตามที่บอกว่าหุ้นตัวนี้มีมูลค่า 100 บาท 50 สตางค์เป๊ะๆ คนนั้นกำลังหลอกตัวเองอยู่ครับ แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะ เขาก็แนะนำแนวทางที่ทำได้จริงครับ อย่างแรกเลยคือให้ใช้การจำลองสถานการณ์ อย่างเช่น Monte Carlo Simulation เพื่อดูว่ามูลค่ามันมีโอกาสจะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้าง และอย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมากๆ คือให้สรุปมูลค่าออกมาเป็นช่วง ไม่ใช่ตัวเลขเดียว การทำแบบนี้ก็คือการยอมรับความไม่แน่นอนอย่างถ่อมตนนั่นเองครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ที่จะรวบรวมบทเรียนทั้งหมดที่ว่ามา ให้กลายเป็นภาพเปรียบเทียบภาพเดียว ที่ทรงพลังแล้วก็น่าจดจำมากๆ และนี่คือบทสรุปที่ผมคิดว่าสวยงามที่สุดของปรัชญาดาโมดรันเลยครับ เขาบอกว่าการประเมินมูลค่าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสะพานที่ทอดข้ามจากฝั่งตัวเลขที่เราเห็นในปัจจุบัน ไปยังฝั่งเรื่องเล่าหรือวิสัยทัศน์ของบริษัทในอนาคต มันคืองานที่ต้องเชื่อมโยงทั้งสองฝั่งนี้เข้าด้วยกันให้ได้ อย่างสมเหตุสมผล
สรุปก็คือประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ 1. เราต้องสร้างสมดุลให้ได้ระหว่างเรื่องเล่ากับตัวเลข 2. เราต้องแยกให้ออกระหว่างมูลค่ากับราคา 3. เราต้องยอมรับความไม่แน่นอน แล้วก็คิดเป็นช่วง และสุดท้ายต้องจำไว้เสมอว่า การประเมินมูลค่าคืองานฝีมือที่ต้องฝึกฝนและเรียนรู้ไปตลอดชีวิตครับ
ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราลองไปคิดกันดูนะครับว่า ครั้งต่อไปเนี่ย เวลาที่เรามองราคาหุ้นบนหน้าจอ เราจะมองเห็นอะไร เราจะเห็นแค่ตัวเลขที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลง หรือว่าเราจะพยายามมองให้ลึกกว่านั้น เพื่อที่จะค้นหาเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ข้างหลังตัวเลขพวกนั้นกันแน่